ดูพี่น้อง นะ ใหญ่เลยครับ มาใหญ่มาลูกใหญ่ ลูกใหญ่พี่น้อง
โตนะปูเด้อ ให้เป็นโตเลยครับนี่ กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุขคนที่เก่าครับผม พบกับน้ำมนต์พาลุยที่เก่าพี่น้อง มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับ อ่ามาใส่ตามห้วยพี่น้อง น้ำให้หน้าน้ำแห้งหมดแล้วมาใส่ในห้วยครับผม มื้อนี้น้ำมนต์มาแถวแถวกลุ่มพะว่าปีได้พี่น้องเด้อ ห้วยลักนางครับผม เขาจะเอิ้นห้วยลักนางเนาะ ครับแถวแถวเขตกลุ่มพะว่าปีครับผม อ่าจังหวัดอุดรธานีแหละครับพี่น้อง มีเบ็ดยี่สิบมีเบ็ดห้าสิบหลังที่เก่าครับผม ใส่เดียนครับพี่น้อง ใส่เดียน ใส่เดียนบ่หลายครับ ก็เลยซื้อแมงมา หน่อยหนึง แมงเนี่ยไว้ใส่รอบเด็กพี่น้อง ใส่เดียนบ่หลายเนาะ ครับอ่ามาลุ้นกับน้ำมนต์ครับว่าสิมานบ่พี่น้อง บ่ได้พ่อพี่น้องโดนแล้วหลายมือแล้วพี่น้อง ครับ อ่ะ ข้ามแล้วพี่น้องน้ำมนต์ที่เสียบเงียไปเลยครับผม น้ำสายห้วยนะครับผมพี่น้องน้ำสายห้วยครับ ยาวครับยาวไปฮอดพุ่นนะครับ ถ้าเบ็ดหาสิบลังจักสิฮอดใส่หรอกพี่น้อง ใส่ฮอดใส่เก่าทำนั่นแหละครับ คำหรอพี่น้อง แต่อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องแกงคือตอนที่กิ่งมันคำเหรอที่ครับ คนใส่เดียนก็ไม่ค่อยได้พี่น้องใส่เดียนก็หายากยากครับ ใส่เดียนก็ได้ตายหมดแล้ว ไปพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆครับผม ตามสายห้วยนะครับ เสียบเนี้ยเสียเดียวนะพี่น้องเนาะ ครับ อย่าเสียบถืออย่าเสียบถือหัวมันด้วยครับพี่น้อง ถ้าเสียบถือหัวมันสิตาย ครับ เสียบล้อๆใกล้ๆหัว หัวใส่เดียนเนี่ยครับ ไม่ต้องเกี่ยว ครับนี่พี่น้อง แบบนี้เลยครับนี่ ใส่ซีมสวมหน่อยพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันต์ที่ใส่ไปเรียกกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังถามาลุ้นน้ำมันน้ำมันต์ตอนยามดูนะครับผม ว่าสิมาประมาณพี่น้อง ครับจังไดก็จัง มาลุ้นกันครับผมเดี๋ยวน้ำมันต์ที่ใส่ไปเรื่อยครับ น้ำสายห่วยนะพี่น้อง ห่วยธรรมชาติครับนี่ บ่มีเจ้าของครับหลวงคนมาขุดทิ้งไว้ โอ้ยไปใส่เบ็ดมาแล้วครับพี่น้อง เราพอได้ไปยามดอก แต่น้อยยังสิไปยาม มาครับเฮียตื่นได้อมื้อนี้มากับพานตื่นครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
อ้าว
วันนี้มาใส่เบ็ดครับน้ำห้วยจักสิหมานหรือบ่หมานลองเบิ่งนำกัน
<laughs> ครับเฮียตื่นเพิ่นไปเล่าเบ็ดมาแล้วพี่น้องได้ปลาข้อน้อยตัวหนึง
ครับ
อืม เอ้าใส่ละปลาข้อน้อยไปหอยไปใส่ละเฮีย
หอยอยู่เสานั่นล่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
นี่เด้ปลาข้อน้อยตัวนึงพี่น้อง หอยอยู่เสานี่เด้
ตัวใหญ่โพดเลยบ่ลงแช่น้ำ
ฮะ นี่แหละพี่น้องเถียงหน้าเถียงนี่แหละครับ เศร้ามีแห้งมือนี่
ไปซักผ้า
ครับ หวยสัมภาษณ์ หวยสัมภาษณ์หวยลักนั่งใกล้ๆกันนี่แหละ
บ้านนาดูครับ
อืม เอออย่าตื่นถึงพักผ่อนนะพี่น้อง
เอาเตรียมการแล้วครับมัน
ครับ จังน้อยยังพยายามเบ็ด ไปพี่น้องครับผม ยามเบ็ดแล้วครับบทที่นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลาครับ สองทุ่มกว่าหรือสี่สามทุ่มแล้วพี่น้องพ่อปลา พ่อปลาแล้วน้ำมันที่ไทยเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับ เพราะว่ามันหล่อนหลายไหม เดี๋ยวพ่อปลาน้ำมันที่ไทยเบิ่งครับผมยามไปเรื่อยๆครับผม ท่านที่ปลาบูพี่น้อง ครับ ปลาบู อ่า อ่า มาแล้วพี่น้องปลาบูกินใส่เดียนครับผม เดี๋ยวจะปวดก่อนพี่น้องปวดก่อนไปครับอย่างขั้นต่อไปพี่น้อง โอ้ขั้นผมมีอาการพี่น้องครับผม นะลูกน้ำลูกน้ำอยู่คนครับปลายังน้อยพี่น้องเอ้ยตายังแดงไหม ปลาตองป้อหึ ลูกน้ำลูกน้ำพี่น้องนั่นนะอ่าน อ่านอ่าน ครับ ธรรมชาติโอ้โหปลาพี่น้องโอ้โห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 ดินแห้งเลย ดินแห้งเลย ดินแห้งเลย โอ้ปลาดุกพี่น้องครับ ฮะสองแต้มแล้วครับพี่น้องผม ปลาดุกครับผม พี่น้อง ดูขั้นนี้ครับผม โอ้พี่น้องไอ้ปลาดุก โอ้ปลาดุกตายแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยขึ้นมาหันใจว่าได้ เห็นไหมครับ โอ้ขึ้นมาหันใจว่าได้ตายเลย ตายไป โอ้ยพี่น้องเลย ดุกใหญ่ ดุกใหญ่พี่น้อง อืมดูครับ ตัวงามเลยครับพี่น้อง ตายแล้ว สงสัยกินแต่เว้นๆหมดเลยพี่น้อง ไปพี่น้องอย่างขั้นต่อไปครับผม อย่างขั้นต่อไป ขั้นนี้ก็เป็นโค้งๆเขาฟังสันเนาะพี่น้อง โอ้โหปลาคอใหญ่พี่น้องครับ เอ๊ะปลาคอใหญ่ พี่น้องเนาะ เนี่ยตักบริมาพี่นี่ ใหญ่ครับพี่น้องครับ ตักบริมาพี่ น้องเฮ้ย เห็นไหมครับ ของครับมึง โอ้จะฝ่าบุดเด้อ โอ้ยไฟจับกล้องเห็นน้ำมัน โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ ครับเห็นปะ ดูพี่น้อง นะ ใหญ่เลยครับ นะใหญ่มา โอ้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  โอ้ตัวงามพี่น้องเฮ้ย ครับ ตัวงามครับผม ครับพี่น้องครับ มึงดูครับตัวนี้ เครื่องกิโลได้เลยครับนี่ นี่ใส่เดียนครับ ป่าห้วยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เนี่ย ดูครับ งามปะครับผม อ่ะถือว่าหมาแล้วพี่น้องครับ โอ้คันนี้ทรงมีอาการพี่น้อง ป่ายังน้อครับนี่ ข้อน้อยบ่ ปลาข้อน้อย นั่นพี่น้อง เห็นบ่ครับ ข้อน้อย โอ้สั้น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  สั้นไร นะครับปลาข้อน้อยพี่น้อง ตัวงามอยู่ อึ๊บ เอาเอาเอา ของยังนี่โอ้ของกระบุง อ่าพี่น้อง ครับ งามอยู่ครับผม สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยครับพี่น้อง พี่น้องครับ พยายามเบ็ดมาแล้วครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมพี่น้อง แต่ว่ากับบ่ได้หลาย ครับใส่เดียนกับหมดแล้วพี่น้องเอ้ย รอนดีปลาน้อยหลาย ครับ แม่งก็มีอยู่แต่ว่า เมียแหละพี่น้องเอ้ยรอนดีหลายก็ได้ ครับ ใส่ทั้งปลาทั้งหอยพี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง แต่ว่าตายแล้วครับ ตัวงามอยู่ แถมนึงพี่น้อง อ่าปอกโบกไงพี่น้องครับ ตัวนี้ สองนะครับผม ปลาบู ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง ปลากระแยง ปลากระแยงโพ ครับ ปลาขาว สารพัดปลาพี่น้อง ปลาแยงโพ สุดหน่อย หมดแล้วมั้ง ปลาบูครับ พอหน่อยครับพี่น้อง หมดเลยครับ หอย นี่มีแต่หอยแหละครับนี่ นี่มีแต่หอย เอาหอยไปก้อยพี่น้อง อ่ะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผม บ่มียามรอบเด็กเลยครับยามรอบเดียวเลยพี่น้อง ใจเดียนหมดแล้วก็ ฟังหวยมันมืนครับ ฝนตกมันมืน ลงยากพี่น้อง เอามาลุ้นกันมื้อเช้าพี่น้องว่าน้ำมนต์สิมานบ่ ครับสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วครับ ท่านตื่นรับแล้วพี่น้อง
ท่านนี่ไปแล้วเนี่ย
เผาปลาพี่น้อง เผาปลาสู้ปูเพิ่นกินก่อน กินข้าวกินน้ำพี่น้อง โอ้ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาคอใหญ่ครับ สู้ปูเพิ่นกินก่อน เจ้าของให้เจ้าของหน้า ครับ อ่ะปูละโตนะปูเด้อ ให้เป็นโตเลยครับนี่ อ่ะหาให้ปูกันพี่น้อง อันนี้ละปูเอาอยู่นี่ละอ้าวเขาลูกเต่าเด้อปูเอ้ย ปลาคอใหญ่ครับ โอ้สุกฮะ โอ้สุก กราบสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องวันที่นี้ ครับ ไปคู่เบ็ดแล้วพี่น้อง บรรยากาศครับผมโอ้ยท้องฟ้างามขนาดครับผม ทั้งอุดร พี่น้องเอ้ย โอ้กู้มาหลายขั้นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พอปลาจ้ากโตครับผม ช่วงเช้านี้ เงี้ยร้อนดีเป็นไง ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ เนี่ยน้ำมนต์มาใส่นี่แหละเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ครับ สายห่วยนี่ครับผม นะครับ เหลืออีกสองขั้นพี่น้อง นะหกหก ไปทั้งนี้ละ เดี๋ยวน้ำมนต์ฉีดปิดกล้องก่อน ช่วงเช้าช่วงช่วงเช้านี้ว่าได้ปลาจากตัวพี่น้อง โอ้เฮียหลอนดีขนาดครับ ใส่เดียนเนาะ เฮียใส่เดียนพี่น้องปลาน้อยหลาย โอ้สดชื่นครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ช่วงเช้านี้ก็บ่มันดอกครับ ก็ได้แน่งแต่เมื่อคืนนี่แหละ ครับ ครับพี่น้องครับน้ำมนต์ก็จะได้กลับแล้วครับกลับบ้านแล้วแล้วครับวันที่นี้ ครับยังไงก็ ฝากพี่น้องกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำมนต์พาลุยนะครับผม ครับ บรรยากาศสดชื่นว่าพี่น้องยามมื้อเช้า น้ำตก ครับปลาน้อยหลาย ปลาขาวปลายังหลายอยู่ครับผม ปลาข้อก็สิหลายอยู่ตอนนั้นมันบ่ทันปลาน้อยแล้วพี่น้อง ปลาน้อยมากินก่อนครับเฮียหลอนดีขนาดครับผม ครับ ครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่มาติดตามช่องอ่าน้ำมนต์พาลุยครับ ให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยด้วยครับเด้องวดสิมานี่ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ น้ำมนต์ก็ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเด้อ ผู้อยู่ทางไกลครับผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าถ้าคิดฮอดบ้านครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศ ทางอุดรพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็หกโมง พี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับผม เบิ่งผลงานของน้ำมนต์ ได้ปลารอบเดียวพี่น้อง โอ้ครับผม คอใหญ่ตัวหนึงอยู่ ครับ ปลาดุกตัวนี้ก็ตายแล้วครับมันจะขึ้นนี่พี่น้อง นี่แหละครับผลงาน ขึ้นนี่พี่น้อง
ซื้อดอกไม้